สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาใช้งานนะครับในตัวเจ้า Lenovo Tab พี สิบเอ็ด ให้ดูนะครับ นี่เลยชื่อรุ่นมันครับ นี่ Tab พี สิบเอ็ด นะครับผมเป็น ROM Global นะครับ Android สิบ นะครับ ผมสั่งมาในผม pre-order มาครับ ผมรอของประมาณเกือบเดือนครับ รุ่นนี้ไม่จำหน่ายที่ไทยนะครับ ผมซื้อมาราคาไม่ถึง เจ็ดพัน ครับผม ตอนนี้อาจราคาอาจจะประมาณ แปดพัน เจ็ดพัน แต่ผมชอบรุ่นนี้คือหน้าจอมันสีสันสวยงามครับ ดู Netflix ได้เป็น แอล หนึ่ง ด้วยนะครับ ผมจะพูดถึงสเปคก่อนนะครับผม สเปครุ่นนี้เป็น ซี พี ยู Series หกร้อย นะครับ หกหกสอง นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ แต่เราดูใน ซี พี ยู Z อาจจะเป็น หกห้า นะครับผม นี่นะครับ เป็น Octa Core นะครับ เลยเดี๋ยวผมขอนี่ครับ ครับผม แบตเตอรี่ประมาณ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบบเสียงนะครับ เป็นลำโพง สี่ ตัวนะครับ ในตัวนี้เสียงเพราะมากเลย ผมเข้าให้ดูครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูครับ อาจจะช้าๆนะครับผม วันนี้นี่นะครับ ระบบเสียง คือเสียงดีมากครับ อันนี้ผมขอชมเลยครับ คือรุ่นนี้ระบบเสียงคือดีมากเลยครับ อันนี้ขอชมครับ ลำโพง สี่ ตัวนะครับ เป็น Dolby Atmos นะครับผม แต่เปิดเครื่องเลยนะครับผม เป็น ROM Global นะครับ ซื้อมามันก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับผม ในส่วนนะครับของสเปคนะ นี่ครับ ผมจะเช็คในการดูหนังใน Netflix นะครับ ว่าเป็น แอล หนึ่ง หรือ แอล สาม นะครับ ผมจะใช้ตัวแอปพลิเคชัน ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ ในการเช็คนี่ครับ เป็น แอล หนึ่ง ครับ เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าดู Netflix ได้ไหม ดูได้ครับ เป็นแบบชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ เอช ดี อาร์ ขนาดนั้นครับ แต่ก็คือดูหนังชัด ผมดูแล้วครับ ผม ผมดูการ์ตูน ผมดูหนังซีรีส์ใน Netflix เรียบร้อยแล้วครับ แต่เราต้องไปโหลดไฟล์ เอ พี เค จากในเว็บนะครับ มา การดาวน์โหลดก็คือนี่แหละครับผม แล้วก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค มานะครับ นี่ครับ ไปโหลดไฟล์แบบนี้ครับ เอ พี เค มานะครับ ในการดาวน์โหลดนะครับ เราจะไม่สามารถไปดาวน์โหลดใน App Store ได้นะครับ แต่มันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ นี่ Netflix ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ เข้า ดูนะครับว่ามันชัดไหม ดูนะครับ นี่ครับ เป็น เอช ดี ครับ นี่ครับ เป็น เอช ดี สามารถรองรับนะครับ ดูหนังได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สูงสุดนะครับ ของรุ่นนี้หน้าจอรุ่นนี้ชัดแจ๋วครับ ตัวหนังสือนี่ไม่มีแบบ แบบไม่เบลอๆครับ ชัดแจ๋วดูดูผมดูแบบโดเรมอนเมื่อกี้นะชัดดีนะครับ
นี่มันกี่โมง
ดูเสียงครับ
ยามาดะ
ครับ ไม่ศูนย์คะแนนแล้ว
นะครับ เสียงคือโอเคมากครับ ดู Netflix นี่คือว่ากินผมว่ากินขาดครับรุ่นนี้ ดูนี่ครับ เห็นไหมครับว่าภาพ
ผู้เล่นท่านอื่นสักครู่
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าภาพชัดนะครับ
ขอทบทวนกฎ
ภาพก็คือภาพชัดแจ๋วครับ ดู Netflix ก็คือผมชอบมากครับ สามารถ zoom in zoom out เต็มหน้าจอได้ครับ ถือว่าโอเคมากครับในการดู Netflix นี่ผมให้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีเลยครับในการดู Netflix งบแค่นี้ผมว่ารุ่นอื่นนะสู้ยากครับ คือสีหน้าจอนี่มันเกิน มันเป็นแบบไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับพันเป็นแบบ หนึ่งพันสองร้อย คูณอะไรนี่แหละ แต่มันไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ มันเยอะกว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เกือบเกือบ สอง เค ครับผม เกือบเกือบ สอง เค เลยนะ รุ่นนี้ คือหน้าจอผมชอบมากครับ หน้าจอมันแบบสกรีนมันสีสันแบบสวยงาม นี่ครับ หน้าจอ สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอขนาดเกือบเกือบ สอง เค เลยนะครับ นี่เลยครับ ความร้อนที่ผมเล่นมาผมดูหนังก็คือแบตมันโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้กินมากมาย ตัวชาร์จนะครับเป็น Type C นะครับ สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ครับบริเวณด้านเครื่องนะครับ ปุ่ม Power จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ปุ่ม Power นะครับ ปุ่มลดเสียงกดง่ายครับผม แล้วก็ตัวเคสนะครับ สามารถเป็นแม่เหล็กนะครับ ปิดเปิดหน้าจอได้ นี่ครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับ เราสามารถปิดเปิดได้ หรือเราจะเคาะหน้าจอก็ได้ครับ สองครั้งเพื่อเปิดหน้าจอนะครับ นี่ครับ แล้วก็การแจ้งเตือนเนี่ยผมเล่นในเล่นพวก Messenger เล่นอะไรก็แจ้งเตือนดีครับ Facebook แจ้งเตือนดี Twitter เล่นแล้วเต็มหน้าจอดีครับ เดี๋ยวผมจะเล่น Facebook ให้ดูมันเป็นแนวไหนนะครับ อันนี้ Facebook นะครับ นี่ครับ Facebook จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเล่นแนวแนวตั้งนะครับ แนวตั้งนี่จะเต็มจอแน่นอนครับ ให้ดูครับ อันนี้แนวตั้งนะครับ ถ้าแนวนอนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มันจะมีมันจะมีนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็เต็มนะครับ ผมชอบ TikTok มากครับ มันเต็มจอดีครับ TikTok เห็นไหมครับ นี่ครับ
มาลองทำไอติมทอด
TikTok คือเต็มจอดีนะครับผม แล้วก็การทัชสกรีนนะครับ ผมทดสอบการสกรีนดูแล้ว มันสามารถใช้ได้สูงสุด สิบ นิ้วนะครับ ในการทดสอบถือว่าใช้งานระดับที่ดีนะครับผมก็ดีดีอยู่ครับผม ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับการทัชสกรีนถือว่าใช้งาน สอง นิ้วอย่างเงี้ยห้านิ้วเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยครับ อันนี้ขอชมนะครับ Lenovo นี่ทำแท็บเล็ตอึดนะครับ ความรู้สึกของผม ผมใช้ตัวเก่านี่นานมาก อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ผมไม่ได้อะไรอะไรเรื่องกับ Lenovo นะครับผม นี่เลยครับเน็ตพวกแอปต่างๆนะครับ สีนะครับ สีสันมันก็ตรงดีนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมแดง เขียว น้ำเงิน คือมันไม่ใช่จอ AMOLED แต่สีสันมัน แอล ซี ดี นี่จอสีสันไม่ได้แย่เลยครับ ดู Netflix ดูอะไรผมว่ายอมรับว่าสีมันสวยจริงครับ อันนี้ขอชมนะครับ แล้วก็มาดูการทัชสกรีนนะครับ มันก็นี่ครับ นี่เลย มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบมือเราที่ใช้ปากกานะครับ แต่บางทีมันก็ทัชสกรีนได้อย่างง่ายครับผม แต่มันก็แบบว่าประมาณแบบฟิล์มครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ฟิล์มมันอาจจะดีกว่านี้ครับผม อันนี้ผมติดฟิล์มที่แถมมากับผมซื้อนะครับ ซื้อแยกมานะครับ เป็นฟิล์มธรรมดาที่ผมติดนั่นแหละครับผม นี่เลย ตัว Shopee ก็คือเต็มหน้าจอนะครับ เว็บต่างๆ YouTube ก็คือดูได้ไม่ไม่มีปัญหาครับ ผมเล่นเกม อาร์ วี ก็ปรับกลางๆได้เล่นเกมไหลลื่นครับ นี่ดูให้ดูเลยครับว่า อาร์ วี สามารถปรับได้สูงสุดไหม สักครู่นะครับ เดี๋ยวมันโหลดเข้าเกมแป๊บ คือเล่นเกม พับจี Free Fire อาร์ วี แบบกลางๆได้สบายครับผมรุ่นนี้ กล้องหลังชัดนะครับ กล้องหน้าอาจจะไม่ชัดแค่ แปด ล้าน อารมณ์เหมือนแบบเอาเอามาสอนออนไลน์ได้สบายครับผม เอามาเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย คือผมชอบเสียงมากครับ เสียงมันดีครับ ผมสั่งซื้อมาจากนอกนะครับผม Lenovo นะ ประกันในไทยไม่มีนะครับผมต้องยอมรับความเสี่ยงนะถ้าเราซื้อ นี่ครับ นี่ครับ ได้แค่สูงนะครับผม ภาพก็คือสูงมากก็คือ frame rate ปรับได้สูงสุดนะครับ คือโอเคมากเลยครับในการเล่นเกมนะครับ นี่ ปรับได้ถือว่าโอเคมากครับในการเล่นเกม อาร์ โอ วี ถือว่าโอเคเลยแหละครับผม ผมลองเล่นแบบระดับกลางๆก็เล่นได้ดีนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบในการอ่านเขียนหน่วยความจำนะครับ ว่าอ่านเขียนหน่วยความจำเป็นไงบ้างครับ ผมจะใช้แอปตัวนี้นะครับในการทดสอบนะครับ มาดูนะครับว่าทดสอบในการอ่านเขียนข้อมูลจะเป็นไงบ้าง มาดูนะครับ เดี๋ยวมันรอสักครู่นะครับ มาดูนะครับ การอ่านและเขียนครับ read กับ write นะครับ ดูเลย นี่ ถือว่า โอ้ ถือว่าความเร็วคือดีมากเลยครับผม ดูนะครับผมในการอ่านนะครับ อ่านข้อมูลนะครับ ก็คือ ห้าร้อย เมกต่อวินะครับ คือเป็นแบบหน่วยความจำที่เร็วเลยนะครับ ไม่ใช่แบบไก่กานะครับ กับราคาแค่นี้หน่วยความจำ ดูนะครับ ในการเขียนข้อมูล สองร้อยสี่สิบหก ก็คือรอมไม่ใช่ไก่กานะครับ ในการใช้งานปัจจุบันถือว่าใช้งานได้อย่างไหลลื่นนะครับ ในการดาวน์โหลดข้อมูล อัปโหลดข้อมูล ถือว่าตัวนี้ดีมากเลยครับ อันนี้ขอชมในการอ่านเขียนข้อมูลนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ในส่วนเล่น Twitter นี่ได้ดีแน่นอนครับผม เต็มหน้าจอดีครับ สามารถใช้แบบแนวนอนแนวตั้งได้ครับผม แล้วก็พวกดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็สามารถโหลดแอปได้นะครับ แล้วก็แอปต่างๆครับ เราก็สามารถเล่นได้หมดครับ พวกนี่ครับโปเกมอนเราก็สามารถโหลดได้ อาร์ โอ วี เงี้ยโหลดได้ปกตินะครับ ก็รองรับ Google นะครับ เกือบๆนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นตัว ROM ที่มาจากเครื่องเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูกัน ROM มาจากเครื่องนี้ นี่ครับ Global มันแบบว่า ROM มาจากเครื่องเลย นี่ อันนี้ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ครับ ก็มีอะไรมากครับ ส่วนมากผมใช้ดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ยครับผม ดูแบบฟังเพลงใน Spotify อย่างเงี้ยเสียงก็ชัดดีครับ ไม่ได้ขี้เหร่ครับผม แล้วก็ดูภาพแบบ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับผม ให้ดูครับ นี่ครับ
Last Mall สินค้าแท้จากแบรนด์ดังช็อปเลย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
สั่งของกินของใช้ผ่านช็อปจาก Foodpanda สะดวกครบครัน ส่งตรงถึงมือ ดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
ดูนะครับ นี่ ก็รองรับสูงสุดอยู่นะครับผมในการดูนะครับ คอนเทนต์อาจจะไม่ได้แบบว่า สี่ เค นะครับ อาจจะรองรับสูงสุดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่ครับ สีสันคือไม่ได้แย่เลยนะครับ สีสันก็คือโอเคครับ สีสันสวยนะครับผม นี่ อาจจะไม่ได้สี อาจจะไม่ได้สีแบบจัดๆเหมือนจอ AMOLED แต่ผมว่าจอนี้มันสบายตาดีครับผม ในการใช้งานของผมนะครับ นี่เลย คือว่าสีโอเคอยู่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าสีสันมันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับสังเกตไหมครับ สีสันบริเวณแบบคอนทราสต์นะครับ ทำได้ดีมากเลยครับในการปรับนะครับของรุ่นนี้นะครับ ผมว่าวันนี้ผมไม่ได้ปรับสีอะไรเพิ่มนะครับ ผมแกะกล่องมาผมใช้แบบเดิมๆเลยครับ ก็ถือว่าดีมากเลยครับผมในการใช้งาน มาดูในการตั้งค่านะครับ มันสาม มันมีโหมดเดสก์ท็อปอยู่นะครับผม แบบอารมณ์เหมือนแบบพวกยี่ห้ออื่นๆนะครับ ที่โหมดมีโหมดเดสก์ท็อปนะครับ นี่มันเราสามารถวิธีการเลื่อนนะครับ เราสามารถแบบปรับตรงนี้ก็ได้ครับ เปิดตรงนี้ก็ได้ครับ เลื่อนนี่ หรือว่าเลื่อนสไลด์ลงมันจะมีปุ่มบอกว่าโหมด พี ซี หรือว่าโหมดแบบว่าใช้งานนะครับ นี่โหมดในการทำงานนะครับ ชื่อว่าโหมดในการทำงาน นี่ครับมันบอกว่าโหมดในการทำงานปรับปรุงประสิทธิภาพให้แบบหน้าต่างมันเหมือน Windows ครับผม นี่เลยครับ เราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับผม นี่ จะแบบไหนจะสลับคีย์บอร์ดยังไงก็สามารถต่อคีย์บอร์ดได้นะครับ เห็นไหมครับ แท็บเราที่เราเปิดค้างไว้แล้วก็สามารถเปิดได้ครับ นี่นี่คือมันโอเคมากครับ ดูครับราคาแค่นี้สามารถเปิดแท็บได้เยอะขนาดนี้ดูครับนี่ ผมจะเปิดนะครับ แอปต่างๆ Shopee ปุ๊บ ดูครับ แรมหกจิกนะครับผม <laughs> แรมหกจิก เราสามารถเปิดแล้วเราย่อปิดแบบนี้ก็ได้ครับผม หรือสามารถเอาเมาส์มาต่อได้นะครับ เราสามารถเอาเมาส์มาต่อได้ครับผม เราสามารถเปิดได้ครับผม นี่ปิดได้แล้วก็ปิดได้ครับผมนี่เลยไม่ยากครับ นี่เห็นไหมครับว่ามันสามารถมีโหมดเดสก์ท็อปให้เรานะครับ ย่อขยายได้ก็ได้ครับผม นี่ เราก็สามารถเลื่อนครับในการทำงานพิมพ์ Microsoft Office ก็ได้ครับผมพวก สามหกห้า แล้วก็ไปดาวน์โหลดมา ก็สามารถพิมพ์ได้นะนี่ ผมชอบมากหมวดนี้เพราะว่าไอคอนมันแบบมันจัดระเบียบดีครับ เราอยากเปิดอะไรแล้วก็เปิดไว้ครับนี่มันก็จะเลื่อน หรือว่าจะขยายเต็มหน้าจอก็สามารถขยายได้ กาออกก็สามารถ กาออกได้ Netflix ก็สามารถเปิดได้เลยครับ นี่นี่เหมือนเหมือนเราใช้โหมด พี ซี นะครับผม นี่สำหรับรุ่นนี้ถือว่าดีครับในส่วนในการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมขอไปที่ในส่วนในการตั้งค่าเลยนะครับ เดี๋ยวขอปิดโหมดนี้ก่อนนะครับ ในการบันทึกหน้าจอสามารถอัดวิดีโอหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ นี่ แล้วก็สามารถปิดตัวข้างล่างนี้ได้ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ มันสามารถปิดได้นะครับผม การนำทางครับ สามปุ่มหรือจะเอาแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าแท็บเล็ตยี่ห้ออื่นนะครับ สไลด์ด้านข้างแบบนี้ครับ มันก็มีให้ปิดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันมีข้างล่างไม่มีปุ่ม สาม ปุ่มก็สไลด์แบบนี้กลับได้ครับ ก็คือใช้งานลื่นไหลนะครับ ไม่มีปัญหานะครับในการใช้งาน นี่เลย ปึ๊บ ถือว่าโอเคนะครับ เอามาใช้งานแบบเรียนออนไลน์สอนออนไลน์อย่างเงี้ยครับผม ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็เอามาใช้งานฟังเพลงดูหนังเนี่ย ผมว่าดีมาก จอแบบสีสันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผม สำหรับผมก็มาพูดคุยในการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผม ในการสั่งซื้อนี่ผมย้ำกี่ครั้งแล้วว่าผมสั่งซื้อในพวกเว็บต่างๆครับผมที่มันแบบ pre-order มาจากจีนครับผม หรือว่ามาจากเมืองนอกที่ของขายของ Lenovo โดยตรงนะครับ ระวังของก๊อปนะครับ แต่นี้ผมสั่งมาจากแบบว่าประมาณแบบตัวแทนจำหน่ายของ Lenovo เมืองนอกครับผม แล้วก็รอของเกือบเดือนนะครับในการสั่งซื้อนะ นี่เขาห่อมาให้ผมดีมากเลยครับผม ตัวเคสผมก็สั่งซื้อพร้อมกันครับผม เคสนี่เคสกับฟิล์มนี่รวมกันหกร้อยนะครับ ตัวนี้แล้วกล้องครับ กล้องมันก็นี่ครับ มันก็ชัดนะครับผม ดูนะผมถ่ายให้ดู นี่ผมถ่ายตัวนี้กันครับ เห็นไหมครับว่ากล้องมันงานดีมากครับ มีแฟลชด้วยนะครับ ดูครับ นี่ ถือว่ากล้องไม่ใช่ขี้เหร่เลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม อันนี้ในส่วนของกล้องนะเดี๋ยวมันโหลดอยู่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าถือว่าโอเคมากเลยครับกล้อง นี่ครับผมเอาลองถ่ายเห็นไหมครับว่ามันถ่ายได้ดีนะครับผมกล้องไม่ได้ว่าขี้เหร่อะไรนะครับ คือมีแฟลชอะไรด้วยเปิดไฟฉายด้วยนะครับ ข้างหลังตัวแฟลชนะครับนี่เลย นี่ครับกล้องนี่อันนี้ตัวกล้องนะครับ มันจะนูนขึ้นนะครับนี่นี่ครับ อารมณ์เหมือน iPad Air ครับ ตัวกล้องนะ มีแฟลชด้วย เป็น Type C ลำโพง สี่ ตัวนี่ผมว่าก็คุ้มแล้วนะนี่สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ